เดี๋ยวนะไอรินจัดเคลียร์โต๊ะก่อน ขอบคุณนะครับ ได้เลย คุณโนมุ อ่ะ รอบนี้ไม่ไม่เอาละ รอบนี้ถ้าตกไม่ไม่ไม่รีละ <laughs> ผมไปนอนก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วฝันดีค่ะ อามาทุกคน เรือนักสู้เรือนักสู้เรือนักสู้กาโอเรนเจอร์ ขอขอเบียวได้ไหมอ่ะ ไปเราเป็นกาโอเรนเจอร์เนาะทุกคนเราเราไม่สู้เราไม่สู้ดิ เราสู้ไม่ถอยสิ อยู่ดีๆแอร์ก็เย็นขึ้น <laughs> รอให้มันเย็นนิ่งๆก่อนก็ได้ <laughs> ว้ายตก ฮึม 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 กาโอเรนเจอร์เฉย อะ อะ เฮ้ยเกือบไป โอเค เฮ้ยเกือบไปนะคะเนี่ย เฮ้ยเกือบผิด เอ๊ะไม่ใช่ด้านนี้นี่ อ่านตกทียาว <laughs> อะ <laughs> ตก ตกที่เดิมอีกแล้วตรงนี้ไม่ได้นะ เราต้องไม่เสียเวลาตรงนี้สิ โอเค โอ้ยเดี๋ยวข้างบนต้องมีตรงนั้นอะไรตรงที่อลินไม่ชอบละ โอ้ยไม่ถึงเหรอ เล่นใหม่อีกรอบอ้ายใช่แล้วค่ะ ไม่นะเมื่อกี้สายโดนสายอะอะ โอ้ยตื่นเต้นนะคะเนี่ย พอไม่เห็นเวลาก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย อือหือ อุ้ยได้ได้ได้เกือบไป เก็บสถิติสินะคะใช่แล้วคุณฟ้าเก็บสถิติเก็บสถิติ โอเค โอเค ว้ายไม่ถึง อุ้ยยังรอด เพิ่งสามนาทีเหรอคะเนี่ย <laughs> อุ้ยเกือบไปเกือบไป ว้ายทำไม เอ๊ะ เมื่อกี้ไม่ถึงเหรอ เดี๋ยวนะ โอเค แล้วก็นี่นะ ตรงนี้แหละอ้า <laughs> พูด พูดจบปุ๊บตกปับเลย ตรงนี้แหละ อืม <laughs> ตื่นเต้นนะเนี่ย คุณโนมุเอาเรื่องเกิน เอ๊ะ คืออะไรน่ะ โอเค โอเค เฮ้ย ได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ต้องรอลมแรงๆเนาะ โอเค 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 คนดูลุ้นใจจะขาด <laughs> โอเอนะคะ โอเค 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 โอเคอ้าไม่นะ โอ้ย แม่จ๋า ไม่นะอ๋อโอ้ยทำไมมัน แป๊บนึงนะ ตรงนี้อลินยากน่ะอลินจำไม่ค่อยได้ด้วยตรงนี้ โอ๊ยลืมว่าต้อง โอ๊ย โอ๊ยไม่นะ
Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.
ถ้าไปตรงนี้ซ้ายสุดอะจะได้ไหมนะ ปีโอ้ได้ ไม่กล้าไปต่อ <laughs> อืม อ๋อได้ได้ได้ <laughs> เธอนอนฉัน ฉันนอนดิวนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ลมไม่เปลี่ยนทิศผมจะอยู่ไว้จนจบไลฟ์เลยขอบคุณนะคะ อ่ะโอเคแล้วก็ โอเคโอ๊ย ว้า ลมว้าลม ลมโอเค ขึ้นแล้วรอดูเธอชนะลุยขอบคุณค่ะ ทุกคนขอแอบดูเวลาได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะอยากรู้ว่าเล่นไปนานเท่าไหร่แล้วอ่ะ ว้า อยากดูเวลาน่ะไม่ได้หรอขอดูเวลาได้ไหมคะได้ไหม ถ้าดูเวลาแล้วรอบนี้อลินจะกดแบบปิดหน้าจอแชทเลยว่าแบบอลินจะไม่ดูแชท ถ้าถ้าแลกกันได้ไหมอ่ะดูเวลาแลกกับไม่ดูแชท <laughs> แบบดูเวลาว่าหมายถึงดูเวลาแบบกดกดกด อี เอส ซี เฉยๆน่ะ อ่ะอ่ะ อุ้ยไม่โดนแชทจริงเหรอทำไมยอมง่ายจังคุณเก้ ก็ได้เหรอทุกคน เฮ้ยห้านาทีเหรอ โอเคปิดแชทละเออ อลินจะพูดความเหงาของอลินนะครับตอนนี้นะครับจัมคิงอัจวินกำลังขึ้นไปนะครับอ้า อัจวินอัจวินอัจวินยาอัจบามพุจจาวัจจา เงาเงาอยู่อย่างคนเงาเงา อยู่กับความเดียวดาย ฉันเป็นเจ้าชายที่มีมงกุฎอยู่บนหัว ฉันบอกอย่าอ่านนะ แต่ฉันอยากอ่านอะ แต่แชทไม่เข้าใจ บอกแอลินให้มีสมาธิ แอลินไม่มีสมาธิ ตาย
Faster, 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 faster.
ปิกัสโซแชงกาปีบเอิญอ่ะต้องสูงกว่านี้เหรอพี่ซิมโฟนี Let's be be most วีมันชื่อเพลงอะไรนะหนูมาหนูมาเหรอว้ายอะใครไม่เคยฟังไปฟังนะคะอลินไม่ได้จริงๆต้นฉบับมันไม่ได้ร้องอย่างนี้นะอลินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันร้องยังไงฉันจำไม่ได้แล้วแล้วแล้วนะไปหาฟังกันเองได้เหรอนะคะเอ้ยตรงนั้นแหละเจ้าปัญหาอลินแหละโอ้ยอ้าดื้อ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 อ๋อไม่ใช่เพลงนี้เนาะดื้อดื้อดื้อ <laughs> กลับมาแล้วคิดถึงคิดถึงเอ็นดูให้ปิดแชทแล้วดูเหมือนจะไม่มีสมาธิกว่าเดิมคิดเพลงไปโดดไปน่าจะโล่งเยอะกว่าเดิมมีคนเหงาโอ้ยเนาะเห็นเวลาสมาธิว่าเราคิดผิดแล้วล่ะทำไมพวกเรารู้สึกเราคิดผิดว่าเราคิดผิดนะอย่าเพิ่งโดด้วยเก็บเงินไว้ก่อนนะเอาว่าทำใดไม่ได้แล้วล่ะเพลงนี้มันโอ้เจ้านี่พอที่ไม่ต้องมาแย่เอ๊ะเพลงอะไรเนี่ยตกไปห้าสิบเก้าครั้งสามสิบเอ็ดนาทีถ่ายรูปไว้ทุกคนหน้าจอนี้เป็นประวัติศาสตร์ทุกคนรอแป๊บนึงเขาเปิดโมเดลก่อนรอแป๊บนึง